พอดแคสต์จากมานาประจำวัน และนี่คือ Cross Love รายการที่จะชวนทุกคนมาพูดคุย และทำความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับเรา และเรากับคนอื่นไปพร้อมๆกัน เราจะดูแลจิตใจตัวเองไปทำไม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรา Cross Love อีกครั้งนะคะ ติ้มนะคะ
กิฟค่ะ <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออใช่ แต่วันนี้เราไม่ได้ยินเสียงพี่ท็อปนะ
ใช่ทำไมล่ะ
เพราะวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนอื่นค่ะ
ฮู้
<laughs>
<laughs> แนะนำหน่อยค่ะแนะนำหน่อยค่ะติม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม เพราะเราพูดไว้หลาย อี พี แล้วนะ ว่าเราจะมีแขกรับเชิญแบบคนอื่นๆบ้าง
อืม อืมใช่
แล้ววันนี้คนที่แขกรับเชิญคนใหม่ที่อยู่กับเรานะคะ เป็นหน้าใหม่ของวงการ Cross Love ของเรา นั่นก็คือพี่ฝนนั่นเอง
ค่ะ
สวัสดีพี่ฝนค่
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
พี่ฝน
ดีค่ะพี่ฝนนะคะติม
เย
กิฟ
เย่
แล้วก็ Cross Love ทุกคนนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เย้
เย่
หลังจากนี้เราอาจจะได้ยินเสียงพี่ฝนอีกนะคะกับ Cross Love
นะคะ ค่ะ
อ่ะ ทำไมถึงต้องเป็นพี่ฝน
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่เป็นว่ามันมีประเด็นที่เรามาคุยกันอยู่วันนี้ค่ะ
อ้าว
ที่เรามาคุยประเด็นนี้กันวันนี้ยังไม่เฉลยว่าคือประเด็นคืออะไร
ก็คือเขาเห็นที่ปกแล้วเนอะ
เออเขาเห็นที่บอกแล้วใช่ ก็เป็นการ
อืม
ดูแลจิตใจของตัวเองอืม
อืม
อืม
มัน มันสำคัญยังไงคะ ทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ในวันนี้ด้วย
นั่นน่ะสิ
ทุกวันนี้ชีวิตของเรามันดูเร่งรีบไปหมดเลยเนาะ
อืม
อืม
อืม มันดูจะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ในชีวิต จะต้องดู productive ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเวลาไหนที่เราจะได้พักล่ะ แล้วเวลาไหนที่เราจะได้ใช้กับพระเจ้า
อืม
มันกลายเป็นว่าเวลาที่เราจะได้พักหรือเวลาที่เราจะได้พักสงบกับพระเจ้าเนี่ย มันกลายเป็นภาระอันหนักอึ้งอ่ะ
อืม
อืม แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
อืม
แล้วมันควรจะเป็นยังไงจริงๆแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมเราก็เลยต้องมาคุยกันในวันนี้เนาะ
ใช่
อืม
ใช่
ขออภัยผู้ฟังมาที่นี้ก่อนนะคะคือเสียงก็ค่อนข้างแย่นิดนึงไม่สบาย
อืม กิฟไม่สบายนะคะวันนี้
<laughs> ทนทนฟังนิดนึงนะคะ
อื
ค่ะ
ม โอเค
โอเค
กิฟคิดยังไงคะ เรื่องการดูแลจิตใจของตัวเอง
อืมคิดว่ามันสำคัญไหมใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่
คิดว่าสำคัญมากค่ะรู้สึกว่าเป็นส่วนที่จำเป็นในการที่ใช้ชีวิตเลยแหละเคยเคยเป็นไหมที่ใช้ชีวิตไปแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องแบบสภาพจิตใจอะไรบางอย่างและเอฟเฟกต์กับทุกๆอย่างในชีวิตเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกอย่างที่
อืม
อืม
เราคิดทุกอย่างที่เราพูดมันก็ออกมาจากใจเนาะแล้วถ้าเกิดใจเรามีปัญหาการทำงานในระบบอื่นๆของเราก็จะมีปัญหาตามไปด้วยก็เคยเป็นตอนทำงานที่ทำงานเก่าที่มีปัญหากับที่บ้านแล้วมันทำให้แบบ performance ของเราในการทำงานหรือว่าทุกอย่างมันพังไปหมดเลยอ่ะอันนี้คือประสบการณ์ของกิฟ
อื ม
อืม
มันกระทบกันไปหมดเลยเนาะ
ใช่มันกระทบแบบอย่างกว้างขวาง อืมไม่มีกระจิตกระใจ
ใช่
อืม
ทำงานนั่งร้องไห้ในที่ทำงานอะไรเงี้ยมันแย่นะ
อือืมของติมก็เคยมีประมาณนี้ค่ะว่าเรามีเรื่องแบบหลายอย่างในชีวิตที่มันต้องตัดสินใจแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักอึ้งสำหรับเราอ่ะมันส่งผลให้เราไม่มีแบบโฟกัสในการทำงานรู้สึกว่าเออวันนี้ไม่อยากตื่นรู้สึกหมดแรงไปอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เคยมี
อืม
moment แบบนั้นเหมือนกันนะ
อืม
อืมเข้าใจ
อืมแล้วใช่แล้วก็มี moment ที่ได้พักสงบด้วยอืม
อ
อืม
จืริงๆก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้กับพระเจ้าผ่านพี่ฝนด้วยวันนี้ก็เลย
ม
เย
อยากให้พี่ฝนมาแบ่งปันกับเรา
้ขอบคุณพระเจ้า
อืมใช่ค่ะพี่ฝนล่ะคะเคยมีประสบการณ์มายังไงไหมเรื่องนี้
โอ้โหถามแบบนี้
<laughs>
<laughs> ไม่มีไม่ได้ละ
อืม
<laughs>
<laughs> มีค่ะทุกคนมีนะพี่ก็มีก็จะเป็นช่วงเรียกว่า burnout burnout ละกันจากการทำงานจากปัญหาความสัมพันธ์หลายๆอย่างที่มันรุมเร้ามาก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกันค่ะก็ต้องหยุดพักแล้วก็ดูแลตนเองแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ค่ะ
อืม อืมคิดว่าจะมีแค่เราสามคนที่เป็นไหมคะหรือคนอื่นเขาจัดการตัวเองกันยังไง
นั่นสินะโอ้โห <laughs>
ก็ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์ทุกคนคะที่ฟังอ่ะช่วยคอมเมนต์หน่อย่จะได้รู้ว่าแบบเราไม่ได้เป็นกันแค่สามคนนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช ใช่มีผู้
อืม
อืม
ฟังคนไหนที่ได้เรียนรู้อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะกับการพักสงบกับพระเจ้าหรือการจัดการในตัวเองในช่วงเวลานั้นๆยังไงอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
แบ่งปันกับเราได้ทีนี้มีคำถามให้พี่ฝนค่ะ
อืม
<laughs> นั่นก็คือว่า
มีคำถามอีกละ
ใช่คำถามการดูแลจิตใจของเราเนี่ยมันสำคัญยังไงเหรอคะทำไมเราต้องดูแลจิตใจของเราด้วยมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมมันจำเป็นสำหรับพี่จำเป็นมากนะคะ
อืม
แล้วก็คิดว่าทุกคนรู้แหละว่าการดูแลจิตใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
แต่ทำไมมันยากจัง
นั่นสิคะ
ใช่
หรือว่าเราอยู่ในกรอบอะไร หรือติดในความคิดอะไร อะไรที่บล็อกเราไว้ ทำให้ความสำคัญในเรื่องการที่จะดูแลตัวเอง มันถูกอยู่ในลำดับท้ายๆ อันนี้คือเป็นคำถามที่พี่ถามตัวเอง
อืม
ในช่วงที่พี่เบิร์นเอาท์
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งนี้ก็สำคัญ ก็คิดถึงในพระคัมภีร์บอกนะ ชีวิตเริ่มต้นมาจากใจ ก็ใจร่าเริงก็เป็นยาอย่างดีใจที่หมดมานะ
อืม
ก็ทำให้กระดูกแห้ง ร่างกายก็อ่อนแรง ก็เป็นจริงตามนั้นเลยนะคะ อันนี้สำคัญไหมคะ
ที่กิฟยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ก็แบบนั้นเลย
อืมอืมใช่เลย
ใช่
<laughs> อืม
ใช่ถูกต้อง เห็น มันก็เชื่อมโยงกันหมดเลยเนาะกิฟเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ มัน มันเป็นจิตใจอะอยู่ภายในเรามองไม่เห็น
อืม
แต่เราเห็นได้จากการที่สะท้อนออกมาทางการกระทำทางคำพูด แล้วก็มันก็เชื่อมโยงกัน
อืม
มันส่งผลต่อการจากภายนอกไปสู่ภายใน จากภายในมาสู่ภายนอก กลับไปกลับมาอย่างนี้ค่ะ
อื
ื
ม
ม
แล้วในพระคัมภีร์อะค่ะแบบมีตัวอย่างคนในพระคัมภีร์ให้เราแบบเห็นภาพชัดขึ้นไหมคะพี่ฝน
ใช่ใช่มีหลายคนแต่วันนี้เราจะคิดถึงคนหนึ่งที่ชื่อเอลียาเนาะที่อยู่ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปด สิบเก้า สองบทนี้เป็นจุดพีคของเอลียาได้เลยเนาะก็เป็นช่วงที่ชีวิตความเชื่อของเขาโดดเด่นมากมีทั้งการอธิษฐานขอฝนทำการอัศจรรย์ด้วยแล้วก็มีการต่อสู้กับพระบาอัลที่ภูเขาคาร์เมลด้วยแล้วก็มีชัยชนะด้วยความกล้าหาญเห็นไหมคะว่าโดดเด่นไหมคะ
อืม อืม
พีคมากนะ
เต็มเปี่ยม
แล้วหลังจากนั้นมาบทที่สิบแปดชีวิตพลิกอีกนะคะสถานการณ์พลิกเลย <laughs> พระนางเยเซเบลเนาะก็รู้เรื่องว่าเอลียาเนี่ยได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลจากอาหับนางเยเซเบลนะก็ได้ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาพรุ่งนี้เวลานี้เราจะเอาชีวิตของท่านเหมือนกับที่ท่านได้ฆ่าได้เอาชีวิตของผู้เผยพระวจนะของเรา
อืม
พอได้รับข้อความนะคะไม่ได้เจอหน้าเยเซเบลเลย
อืม
รับแค่ข้อความเกิดอะไรขึ้นเอลียากลัวค่ะกลัวแล้วยังไงนะ
หนีหัวซุกหัวซุน <chuckles>
ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอดหนีหัวซุกหัวซุน
อืม
ซึ่งเอ๊ะมันแค่บทข้ามมามันพลิกได้ขนาดนี้เลยเหรอเห็นไหมคะว่าร่างกายตอบสนองยังไงข้างในรู้สึกกลัวแล้วก็ร่างกายก็ตอบสนองโดยการหนีเอาชีวิตรอดแล้วพอไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในจิตใจอารมณ์ในความรู้สึกตอนนั้นสะท้อนอะไรออกมาเอลียามีคำพูดที่ตัดพ้อนะคะพระเจ้าเอาชีวิตข้าพงไปข้าพงก็ไม่ได้ดีกว่าใครเลยแม้กระทั่งบรรพบุรุษที่ผ่านมาอันนี้คือคำพันบ่นที่มันเป็นความรู้สึก
อืม อารมณ์แบบอยากตาย <chuckles>
อยากตายมันมันหมดแล้วมันท้อแท้แล้วที่อยู่ภายในบ่นเสร็จแล้วก็นอนหลับไป
อืมอืม
<laughs> ด้วยความเหน็ดเหนื่อย
อืม
หมดแรง
หมดสภาพหมดแรงเลยนะคะพอได้นอนพักทูตสวรรค์นะคะก็มาปรากฏกับเอลียานะก็บอกว่าลุกขึ้นสิเอลียาลุกขึ้น
อืม
รับประทานเอลียาก็มองดูเห็นมีอาหารอยู่กินแล้วก็นอนลงไปอีกทูตสวรรค์ก็มาอีกนะคะเอลียาลุกขึ้นรับประทานสิเพราะว่าทางที่จะเดินไปมันต้องใช้พลังเยอะมันจะเกินกำลังเจ้าต้องลุกขึ้นมาเอาแรงเอลียาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็ดื่มจากนั้นมีกำลังขึ้นไหมคะร่างกายมีกำลังขึ้นแล้วก็เดินต่อไป
ไอ้อย่างงี้หมายความว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องกินใช่ไหมคะ
ป่ะ
<chuckles>
ป่ะบุฟเฟ่หมูกระทะดีกว่า
กินค่ะการกิน
อืม
<laughs> การกินช่วยได้ทุกอย่างเลย
<chuckles> อะไรที่เป็นของชอบนะคะ
ค่ะ
เหนื่อยก็กินค่ะ <chuckles>
ใช่ใช่ เราเห็นมาเป็นสเต็ปนะคะว่าร่างกายใช่ไหมแล้วก็มีจิตใจภายใน แล้วต่อไปเป็นยังไงนะเอลียาก็ได้พบกับพระเจ้านะคะอันนี้เป็นระดับจิตวิญญาณละ
อื
อ่
อืม
ม
า เอลียาได้สนทนาโต้ตอบกับพระเจ้า เอลียา เอลียาเอ๋ยเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ เอลียาก็โต้ตอบกับพระเจ้า ข้าพระองค์นะก็ร้อนรนเนาะทำเพื่อพระนามพระเจ้าจอมโยธานะ ประชาชนก็ได้ทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ พังแท่นบูชา แล้วก็ฆ่าผู้เผยพระวจนะ ข้าพระองค์ก็เป็นคนเดียวที่หนีรอดมาได้นะ
โอ้ยโดดเดี่ยวด้วยเนาะแบบเหลืออยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
โดดเดี่ยวไหมคะ ใช่ มัน มันเป็นความรู้สึกท่วมท้น กลัวแล้ว โดดเดี่ยว
อืม
พระเจ้าบอกให้เอลียาออกไป ออกไปยืนอยู่บนภูเขาอยู่ต่อหน้าพระเจ้า แล้วก็มีลมใหญ่มาเนาะ มีพายุอะไรเงี้ย แล้วก็จากนั้นก็มีเสียงเบาๆ ตรงนั้นล่ะค่ะ เอลียาได้สัมผัสการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า แล้วก็ช่วงนั้นพี่คิดว่าเอลียามีกำลังขึ้นกับการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นพระเจ้าก็บอกว่าไปเถอะ ในภาษาอังกฤษ return
อ๋อ
ค่ะ ไปเถอะ เอลียาไป ท่านกลับไป พระเจ้าก็บอกว่ากลับไปแล้วทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เอลียาก็ return กลับไป แล้วก็ทำภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ แล้วก็ไปพบกับเอลิชา ก็เอลิชาจะเป็นคนที่ต่อจากเอลียา เห็นไหมคะว่ามันเชื่อมโยงกันไหม
ใช่ค่ะมันดูเป็นทีละ step เลยอะอย่างที่พี่ฝนบอกมาตอนแรกว่ามันมีใจร่างกายแล้วก็มาที่จิตวิญญาณอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คือสุดท้ายเหมือนเราต้องมีเวลาได้พักสงบกับพระเจ้าอะเหมือนได้พบพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หน้าต่อหน้าอืม
อืม
ใช่ คือ คือพอเราได้ไตร่ตรองเรื่องของเอลียาจริงๆอะนะ มันเหมือนภาพสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเองนะ คือบางช่วงเราอาจจะเป็นแบบนี้ เจอแบบเอลียาหนักๆไปเลยก็ได้ หรือบางช่วงอาจจะไม่ได้หนัก
อาจจะต้องการแค่อาหารอะไรอย่างงี้
ค่ะ <laughs> แต่พอนะ
ค่ะ
เราก็ค่อยๆร้อยเรียงเข้าด้วยกันนะคะ เราจะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกัน มันผูกเข้าด้วยกันหมดทุกมิติเลย ร่างกายจิตใจภายใน แล้วก็จิตวิญญาณ เห็นไหมคะว่ามันเป็นองค์รวมทั้งหมดเลย
อืมที่มีข้อสังเกตอย่างนึงนะคะอันนี้ที่นิ่มฟังฟังพี่ฝนมาเนาะเนี่ยเรื่องความเหนื่อยการพักสงบมันมันดูเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าด้วยนะ
ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะนิ่มคิดว่านี่คือเหตุผลที่เรามาคุยเรื่องนี้กันวันนี้เพราะว่ามันสะท้อนกันหมดเลยนะมันสะท้อนเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าพอดแคสต์ของเราที่ผ่านมาเราจะพูดถึงเรื่องเราคอนเซ็ปต์ของเราก็คือว่าความสัมพันธ์ของเอ่อเรากับคนอื่นเนี่ยมันสะท้อน
ค่ะ
อืม
ของความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า
อืมใช่
ใช่
อืมแล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอลียาหรือเกิดขึ้นกับชีวิตกิฟกับติ้มอย่างเงี้ยมันกระทบกับคนอื่นด้วยนะ
อืม
ใช
อืม
่
อืมมันดู มันดูเกี่ยวโยงกันหมดเลยใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่ ใช่ถ้าเราโฟกัสเฉพาะตอนที่เอลียาหนีมาใช่ไหมพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าเอลียาหนีมานั่งใต้ต้นไม้แล้วเอลียานั่งอธิษฐานปั้มสู้ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่พระคัมภีร์บันทึกว่าเอลียาบ
ตัดพ้อค่ะ
ตัดพ้อพูดตัดพ้อจะตายแล้วความรู้สึกที่มันเป็นธรรมชาติอะมันได้ปล่อยออกมาก่อนถูกไหมคะ
อืม
อืม
ใช่ความรู้สึกธรรมชาติมันถูกปลดปล่อยออกมาพูดออกมาระบายออกมาในใจออกมาเสร็จแล้วร่างกายมันเหนื่อยในใจมันภายในมันก็เหนื่อยมันท่วมท้นก็หลับไปเลยจากนั้นก็เป็นขบวนการที่พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงแล้วที่ผ่านมาเรามันจะมีกรอบบางอย่างเนาะอธิษฐานเยอะๆอ่านพระคัมภีร์เยอะ
อ่ามันมาเป็น pattern ค่ะ
อืม
ๆมันเป็น
มันมาเป็น
อืมใช่
pattern แบบนี้ไม่ใช่กรอบนะเรียกว่าเป็น
pattern
pattern ที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ย
เออตั้งแต่มาเป็นคริสเตียนอะไรเงี้ยเราจะมี
ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นคริสเตียนโอ้มีปัญหาใช่ไหมอธิษฐานเยอะๆอ่านพระคัมภีร์เยอะๆเรารู้
อืม
อืม
ค่ะเรารู้ไม่ใช่ไม่รู้
<chuckles> ใช่ รู้ค่ะ
แต่เราหมดแรงมันมันลุกขึ้นไม่ได้
อืม
เออบางทีก็นอนอธิษฐานไปเลย มันเป็นความสัมพันธ์เขาเรียกอะไรนะ ความสนิทสนมความเชื่อมข้างในอ่ะมันไม่ได้เนาะ
มันเหมือนที่เราเคยคุยกับพี่ท็อปที่ที่ผ่านมาเลยเนาะ
อืม
คือพระเจ้าไม่เคยดูถูกความคิดหรือความรู้สึกของเราอะ
ใช่
ค่ะค่ะ
แต่พระเจ้าแบบพระเจ้ายอมรับตรงนั้นอะเราตั้งคำถามได้
ค่ะ
เราไม่ค่อยจะไหนเราพูดกับพระเจ้าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยอย่างของเอลียาคือพระเจ้าไม่ได้ต่อว่าเลยอะ
ค่ะ ใช่
พระเจ้ารับพระเจ้าโอบกอดความรู้สึกเราทุกครั้งอะ
พระเจ้าโอบกอดความเป็นตัวเราร่างกายของเราด้วย
อืม
เอลียาก็ได้กินอาหารก็ร่างกายก็จะมีแรงขึ้น
อืม
พอร่างกายมีแรงขึ้นใจ ก็เริ่มสงบลงแล้วก็จากนั้นก็เป็นสเต็ปจิตวิญญาณที่ได้สัมผัสกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งการทรงสถิตอยู่ก็เป็นองค์รวมที่ลุกขึ้นมาได้แล้วก็เอลียาก็ไปต่อได้
รู้สุดท้ายเขาก็ออกไปแบบรับใช้กับเอลิชาอย่างนี้นะคือออกไปแบบไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
ค่ะ
คนข้างนอก
อย่างเงี้ย
อืม
อืมคนอื่น
ใช่
อืม
คนละเรื่องเลยนะ สำคัญนะคะการดูแลตัวเองแบบองค์รวม คือมันเกี่ยวโยงทางตัวเรา ตัวเรากับตัวเรากับพระเจ้ากับคนอื่นด้วยก็มีข้อคิดจากทฤษฎีสามเหลี่ยมอันหนึ่งเนาะที่ชวนให้ให้คิดแล้วก็สังเกต สามเหลี่ยมนะคะมุมข้างบนนะคะเป็นพระเจ้ามุมด้านล่างอีกมุมหนึ่งเป็นตัวเราอีกมุมหนึ่งเป็นผู้อื่น
เตรียม อืม
สามเหลี่ยมด้านเท่าคือไม่ว่าเราจะเอียงไปทางไหนเนาะไม่ว่าเราจะพลิกกลับไปทางไหน มุมไหน มันก็ยังตั้งแข็งแรงแล้วก็ดูมั่นคงแล้วก็ดูสมดุลนะคะ สามเหลี่ยมถ้ามันด้านไม่เท่าเนาะเอียงไปซ้ายทีเอียงไปขวาทีเนี่ยสามเหลี่ยมมันก็ขาดความสมดุล มันไม่มั่นคงละไม่แข็งแรง ก็คิดถึงตัวเราบางช่วงเราอาจจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ
ตอนนี้เท่าไหมคะ ของใครเท่าบ้าง
ช่วยเอาไม้มาวัดด้วยค่ะ
บางครั้งเราโอเคเราเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าโอ้ดีมากเลยโฮลี่มากช่วงนั้น
อืม โฮลี่
โฮลี่มาก แต่อีกด้านหนึ่งกับคนอื่นเราไม่สนใจเขาเลยก็เรามุ่งเอาแต่เราโฮลี่กับพระเจ้า
อืม
ตัวเราสามเหลี่ยมเป็นยังไงคะเอียงไหมเอียง
เบี้ยวเลยค่ะ เบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยว บางครั้งโอ้เราก็เชื่อมต่อกับคนอื่นโอ้ดีเลยค่ะพระเจ้าอยู่ไหน
อืม
อยู่แต่กับผู้คนแล้วก็โอ้เฮฮาโอ้เชื่อมดีมากเลยสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งเป็นไงคะ
อืม ก็เบี้ยวเหมือนกันค่ะอืม
เบี้ยวเหมือนกัน บางช่วงเราก็ดูแลตัวตัวเองเชื่อมต่อแต่กับตัวเองโอ้ให้ความสุขกับตัวเองหลายอย่างพระเจ้าอยู่ไหนคนอื่นอยู่ที่ไหน ในบัญญัติของพระเจ้าใช่ไหมคะให้รักพระเจ้า
อืม
โดยสิ้นสุดจิตสุดใจความคิดแล้วก็รักเพื่อนบ้าน
อืม อืม
เหมือนรักตนเองด้วยนี่ค่ะนี่เป็นเหตุที่เราต้องดูแลตนเองแบบองค์รวม
อืม เพราะมันครบเลย เหมือนสามเหลี่ยมที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้อืม
ค่ะ ใช่เชื่อมต่อกับพระเจ้ารักพระเจ้าเชื่อมต่อกับตนเองรักตนเองด้วยเชื่อมต่อกับผู้อื่นรักผู้อื่นด้วย
เพื่อนบ้าน อืม
จะเป็นความสมดุลอย่างยั่งยืนเนาะคือไม่ว่าสถานการณ์ใดที่มันผ่านเข้ามาจะยากที่สุดหรือยากปานกลางหรือน้อยเราก็จะลุกขึ้นได้เหมือนเอลียาเลยนะ
ว้าว
ก็จริงๆก็อยากให้แบบผู้ฟังนะคะ ลองลองคิดดูเนาะ เราอยากชวนมาคิดว่าแบบเราได้มีโอกาสพักสงบในพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้า แล้วก็แบบมีช่วงเวลานั้นๆในชีวิตตอนนี้บ้างไหมอะไรเงี้ย แล้วก็พี่ฝนมีแนะนำไหมว่าแบบการใช้เวลาแล้วก็มีโอกาสได้พักสงบเราต้องทำยังไงบ้าง
เผื่อบางคนที่เขารู้สึกว่า เอ้ย มันยากจังเลย อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืม เพราะก่อนหน้านี้หนูก็เคยรู้สึกว่ามันยากเหมือนกัน
ค่ะ อ่ะจากประสบการณ์คนที่รู้สึกว่ามันยาก
ค่ะ ใช่
รู้สึกว่ามันยากยังไงคะ
มันยากตรงที่มันมีภารกิจในชีวิตหลายอย่างมาก
อืม
แล้วฉันจะหาเวลาตอนไหนล่ะ อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
พี่ก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกัน
<laughs>
และยากตรงที่ว่าเราจะเอาเวลาที่ไหนมาพักแล้วอีกอันนึงที่ยากสำหรับพี่คือกรอบที่มันอยู่ในชีวิตพี่ก็คือว่าโอ้การที่เราจะเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อย่างดีมากๆคือเราต้องอธิษฐานเยอะๆนะอ่านพระคัมภีร์เยอะๆถามว่าดีไหมดีแต่บางครั้งที่บอกเนาะร่างกายมันไม่พร้อมแต่พี่ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่มาก็เหมือนจากบทเรียนจากเอลียาที่เอลียาไปยืนอยู่ที่ภูเขาต่อพระเจ้า
อืม
พี่ก็ไปธรรมชาติค่ะในสวนบ้างหรือแม้ในบ้านพี่พี่ชอบทำสวนนะปลูกต้นไม้มีดอกขึ้นมามีผักกินพี่ก็เชื่อมกับพระเจ้าตรงนี้นั่งพักสงบแบบนี้ค่ะก็สิ่งที่อยู่รอบข้างเราที่อาจจะไม่ได้นั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแต่สิ่งที่อยู่ข้างเราเราสัมผัสเราพักได้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึง มันมีช่วงหนึ่งที่ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับผู้อื่นของพี่อยู่ในระดับที่มีปัญหาเยอะมากหมายถึงว่าสูงมากจนพี่จัดการไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็ใช้เวลาพักสงบแล้วก็พี่ก็รับประสบการณ์การพักสงบแล้วก็เชื่อมต่อกับพระเจ้าผ่านต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่บ้านพี่ค่ะมันจะเป็นต้นไม้ประดับเนาะที่มีใบเขียวๆที่มีรูปหัวใจจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร มีมาวันหนึ่งพี่พี่เห็นว่ามันรกมันเยอะมากพี่ก็เลยตัดมันทิ้งคิดว่ามันไม่สวยแล้วมันรกมันรกตัดทิ้งแล้วก็ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วก็พี่ก็ไปในสวนที่หนึ่งแล้วพี่ก็เห็นต้นไม้ต้นเนี้ยต้นดอกไม้ต้นเนี้ยอีกอันนึงเอ้าทำไมมันสวยจังเลยอยู่ที่นี่พี่พี่ก็หยุดยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสิบกว่านาทีแล้วก็พี่ชนะเฮ้ยใจมันสงบลงแล้วก็พระเจ้าก็ทำงานในใจพี่มันมีคำพูดที่เข้ามาในใจว่าที่เราตัดมันทิ้งอะที่บ้านเราเพราะเราไม่เห็นคุณค่ามันไงมันก็เชื่อมโยงกับปัญหาความสัมพันธ์กับคนที่พี่มีอยู่เพราะว่าเราไม่เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์เราก็อยากจะตัดมันทิ้งไม่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ไม่อยากจะข้องเกี่ยวด้วยอยากจะตัดออกจากชีวิตเราไปเลยพี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นสตันไปนิดนึงแล้วก็พี่นั่งลงแล้วก็ก็อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าก็ให้สันติสุขเข้ามาแล้วก็เนี่ยรักเพื่อนบ้านรักยังไงพี่เข้าใจเลย
อืมพระเจ้ากว้างใช่ไหมคะ
กว้างไหมคะกว้างกว่ากรอบที่เรารับรู้มา
อืม
เออ
จะเห็นว่าพอเชื่อมมาเราไม่ได้หลุดกรอบพระคัมภีร์นะคะเราไม่ได้หลุดกรอบการอธิษฐานแต่สถานที่อาจเปลี่ยนไปวิธีการเปลี่ยนไปทั้งหมดคือเราได้รับรู้ตัวของตัวเองว่าอ๋อเรารู้สึกแบบนี้ในความสัมพันธ์นะเราไม่เห็นคุณค่าเราอยากตัดทิ้ง เราไม่อยากเกี่ยวข้องกับคนนี้เราถอยห่างขณะเดียวกันเราก็เชื่อมกับพระเจ้าพระเจ้าพูดคุยกับเราแล้วก็สุดท้ายเมื่อออกจากตรงนั้นมาก็จัดการความสัมพันธ์นี้สุดท้ายความสัมพันธ์กลับมาดีจะเห็นว่ามันเป็นขบวนการที่เราดูแลตัวเองได้ทั้งหมดแล้วก็ไม่มีอะไรที่หลุดกรอบเดิมเลยแต่วิธีการเปลี่ยนไป
เหมือนแบบเราได้เปิดให้พระเจ้ามีพื้นที่ในชีวิตเราเยอะขึ้นหรือเปล่านอกจากกรอบที่เราได้รับมาแบบตอนมาเป็นคริสเตียนแรกๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พระเจ้ามีวิธีสื่อสารกับเรามากกว่าแค่แบบอ่านพระคัมภีร์
ใช่ พระเจ้ากว้างความเป็นมนุษย์เราชอบตีกรอบให้พระเจ้าว่าพระเจ้าต้องแบบนี้แบบนี้จากประสบการณ์ตรงนั้นพี่ก็ฝึกฝนตรงนี้อะไรที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเล็กน้อยก็จะ เรียนรู้กับมันแล้วก็สงบแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าจะพูดคุยอะไรกับเราพระเจ้าใช้อะไรมาคุยกับเราในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจากจุดตรงนั้นในชีวิตของพี่ก็จะเรียนรู้เรื่องนี้ก็ฝึกมาเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นความวิถีชีวิตเป็นความยั่งยืนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่านพระคัมภีร์นะเราก็อธิษฐานเหมือนเดิมแต่เราได้สิ่งใหม่กระบวนการใหม่เข้ามา
อืมอืม
อืมเหมือนแบบนึกถึงสุภาษิตเลยค่ะ
อืม
ในสุภาษิตที่บอกว่าจงยอมรับรู้พระเจ้าในทุกทาง
อืมอืม
อืม ดีค่ะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงไหม หรือว่าบางทีแบบ เอ้ย มันความคิดของเราหรือเปล่า อะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายที่พี่ฝนบอกคือเรากลับมาที่อธิษฐานเนาะ ที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้อธิษฐานพระคำ
ใช่ พี่ใช้คำว่าเราไม่หลุดกรอบพระคัมภีร์
อืม
เราไม่หลุดกรอบการอธิษฐานยังเหมือนเดิมสมดุลเหมือนเดิมแต่เรารับรู้พระเจ้าในแบบใหม่
อืม
ในแบบที่พระเจ้ากว้างที่พระเจ้าพบกับเราในแบบที่เราไม่ได้ตีกรอบให้พระเจ้าตีกรอบให้กับพระเจ้า
อืม
ค่ะ ก็ชวนชวนให้คิดในเรื่องการพักสงบอย่างแท้จริงเนาะมันเป็นเรื่องยากในชีวิตปัจจุบันแต่มันก็จำเป็นมากที่เราจะต้องพักสงบจำได้ในพระเยซูเนาะที่อยู่กับสาวกแล้วก็มีการเลี้ยงคน ห้าพัน คน คนเยอะมากนะคะก็เหนื่อยเนาะแล้วพระเยซูก็บอกสาวกไปหาที่เปลี่ยวแล้วก็หยุดพักให้หายเหนื่อยเนาะเพราะว่ามีคนมากต้องรับประทานอาหารด้วยหมายความว่าพระเยซูก็ให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องการพักใช่
อืม
พักแบบองค์รวมร่างกายพักเหนื่อยก็ต้องกินอาหารด้วยขณะเดียวกันเมื่อไปในที่เปลี่ยวก็เป็นการเชื่อมต่อกับพระเจ้าด้วยแล้วก็กลับมาเจอผู้คนมันมีสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้ตรงนี้นะคะว่าคือเมื่อถึงเวลาก็ต้องพักเมื่อจำเป็นต้องหยุดก็ต้องหยุดหยุดพักเพื่อจะไปต่อค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ฝนมากนะคะ ที่มาให้มุมมองใหม่กับเราเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากลองทำอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็เริ่มได้เลยเนาะ มันง่ายๆแบบที่พี่ฝนบอกว่ามันคือวิถีชีวิตอะ
ค่ะ
มันคือการ
ค่ะ
อืม
ใช่ มันไม่ใช่สิ่ง มันไม่ใช่ภาระ หรือเป็น to do list หรือเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำอะ
ใช่
แต่มันคือชีวิตเราในพระเจ้าเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ฟังมาจนจบ
<chuckles>
เย้
เย้
เย่
แล้วก็ขอบคุณเกสใหม่ของเรามากๆ แขกรับเชิญคนใหม่ของเราก็คือพี่ฝนขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
คะพี่ฝน
ขอบคุณค่ะ
ะ
วันนี้เราลากันไปก่อนเนาะ แล้วมาดูว่า อี พี หน้าของเราเราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน
อืม
แล้วเกสของเราจะเป็นใครนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ